นอกจากจะเป็นนางเอกแล้วก็ยังเป็นแม่ค้าที่น่ารักของลูกค้าแฟนคลับอีกด้วยนะคะสำหรับน้องเบสรักวนีคำสิงห์ที่เมื่อล่าสุดค่ะ 9 กุมภาพันธ์น้องเบสก็ได้มาไลฟ์แจกความน่ารักขายของไปตอบคำถามของ FC ไปค่ะ ซึ่งแฟนๆก็ได้ถามนะคะว่าทำไมช่วงนี้น้องเบสดูผอมลง งานนี้น้องเบสก็ได้เผยเคล็ดลับการลดน้ำหนัก และยังบอกอีกค่ะว่าสาเหตุที่ผอมลงจริงๆ ก็มาจากเครียดเรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมยังเปิดใจด้วยนะคะ ว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ มีแพลนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนค่ะ
ไม่ต้องถามแล้วนะว่าทำไมผอมบอกไปแล้วต้นไลฟ์นะคะ ไปดูเอาเดี๋ยวมันก็คงเป็นมีมเอง
ไม่บอกเขาดีๆบอกเขาดีๆเขาจะได้แบบไปทำมั่ง
ก็กินแต่แอปเปิ้ล
ไม่ใช่ตอนเช้าอ่ะ เรา กิน
ทำไมถึงผอม
อะไรเออ
ออกกำลังกายทุกเช้า
กินอาหาร
ฟังอันแม่ไม่รู้หรอกเบสรู้เองก็คือเบสตื่นมาใช่ไหมตื่นมาตอบมันมีสาระแหละ
อ่าอ่า
ตื่นมา ก็คือเดินลู่ไม่วิ่งเพราะวิ่งเนี่ยจะทำให้น่องใหญ่ หนูก็จะเดินลู่แล้วก็ใส่ชุดคลุมของนักมวยเป็นชุดยาง มันจะช่วยทำให้ร้อนแล้วเหงื่อออกเยอะ
สั่งจากไหนชุดอย่าง
FBT
อืม
ชุดออกกำลังกาย FBT ไปซื้อดูนะคะ ถ้าใส่อย่างนั้นแล้วก็วิ่งไม่ต้องเปิดแอร์นะ ให้มันร้อนๆเหงื่อมันก็จะออกเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งเสร็จปุ๊บก็กินโปรตีนแอมเวย์เสร็จแล้วปุ๊บก็มากินข้าวข้าวก็แล้วแต่เราเลย เราจะกินข้าวมันไก่ เราจะกินกะเพราเรากินอะไรก็กินเลยเพราะมันเป็นมื้อเช้ากินได้ หนูก็จะกินข้าวมันไก่ ก็กินครึ่งจาน กินครึ่งจานเสร็จปุ๊บหนูก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็เลื่อนโทรศัพท์เล่นบ้างทำนู่นทำนี่เดินเล่นบ้างในบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าตกบ่ายมาหิว ก็กินแอปเปิลหนึ่งลูก กินแอปเปิลเสร็จปุ๊บ ก็เดินอีกทำนู่นทำนี่กับชีวิตไปถ่าย TikTok นู่นนี่นั่น หรือดูซีรีส์อะไรไป แล้วก็เย็นหิวก็กินแค่โปรตีน มันก็เลยเหมือนกับว่าหนูกินข้าวหนึ่งมื้อ มื้อเที่ยงกินแอปเปิลมื้อเย็นกินโปรตีน ก็เลยผอมมั้งคะ
บางทีก็ อยากกิน
แต่ถามว่าเรากินขนมได้ไหมกินได้นะ หนูก็กินเลบ้าง พูดแบรนด์ขอโทษค่ะ <laughs> กิน มันฝรั่งทอด กินของในเซเว่นอะ
กินซาลาเปาก็กินใช่ไหมอืม
ซาลาเปาก็กินได้ คือไม่ได้อดขนาดนั้น ถ้าหิวก็กินแต่กินแบบนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้หุ่นเราดีขึ้น
แต่เลิกกินน้ำหวานใช่ไหม
แต่ไม่กินโกโก้ช็อกโกแลตค่ะ ไม่มีแล้ว
อืม
แต่ถ้าจะให้ตอบแบบจริงๆอีก อันเนี้ย ก็ไปใช้ได้คือการอกหักอันนี้พูดจริงว่าช่วยได้ คือหมายถึงว่า ไม่คือถ้าเรา happy มากเราก็จะกินเยอะใช่ปะมันมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเบสอะ โดนดราม่าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยเบสเครียดอันนี้เรื่องจริงแม่ก็ไม่รู้นี่บอกทุกคนเลยนะ 2,000 คนก็คือเครียดเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีอ่านคอมเมนต์ในห้องแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยพอมันร้องไห้มากมันเครียดแล้วแบบสมองมันปวดหัวมันจะปวดช่วงเนี้ยเหมือนไมเกรนหรือเปล่าหรือว่าหัว ตรงเนี้ย แล้วมันก็แบบ มันก็อาจจะช่วยมั้งมันก็ดูแบบพอมันเครียดอ่ะมันก็โทรมอ่ะแล้วมันก็แบบผอมลงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ไอการออกกำลังกายและกินข้าวหนึ่งมื้อและกินแอปเปิลแล้วก็กินโปรตีนอันนี้ทำมาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วค่ะถ้าใครสังเกตว่าปีที่แล้วเบสจะเริ่มเหมือนซูบซูบซูบลงมาบ้างผอมลงมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าที่มันผอมซูบถึงตอนเนี้ยคือ ช่วงปลายปีที่แล้วอ่ะคือมีภาวะเครียดจริงๆไม่ได้ ตอบปั่นตอบเรื่องจริงว่าเครียดจริงๆนะคะแล้วก็ยอมรับจริงๆแล้วมันก็เลยแบบ
เครียดเพราะดราม่าไม่ได้เครียดเพราะอกหัก
อกหักไม่ได้อกหักเพราะไม่มีแฟน
เออ
แต่ว่าเครียดจริงๆ
เราชอบปั่นไงอืม
ถามว่าไม่มีแฟนเครียดไหมก็เครียดเพราะว่าพอมันเกิดภาวะเครียดปุ๊บแบบมันนอยว่าแบบ เราไม่ดีพอหรอ <laughs> ทำไมเราถึงไม่มีความรักบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็มีนอยเราก็เป็นมนุษย์ใช่ป่ะแล้วแล้วมันก็นอยมาแล้วมันก็เลยเครียดเครียดเครียดมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยแบบ ร้องไห้เวลาร้องไห้มันก็มีหลายเรื่องค่ะร้องที่แบบตามคอมเมนต์คนด่าบ้างแล้วก็ร้องแบบกับตัวเองบ้างว่าแบบเราคิดว่าเราก็เป็นคนดีนะแล้วก็แบบ กตัญญูหาเลี้ยงพ่อแม่นู่นนั่นแล้วเราก็ทำดีคิดดีทำดีกับทุกคนนะแต่ทำไม มันไม่สมหวังอะไรแบบเนี้ยมันก็ร้องไห้ ก็เลยผอม
พอพูดเรื่องนี้คนขึ้นปุ๊บ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย มันเป็นนอยๆ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้น 100% อันนี้ยอมรับ ความจริงที่ทุกคนเห็นหน้าเสือคือเอิร์กอาร์กเฉยๆขายของแต่ว่า ตอนกลางคืนก็มีภาวะเครียดอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดจะไปพบจิตแพทย์นะ เกรงใจหมอ
แต่ทำไมนะ
อยากเห็นแม่ทุกคนเรามาขายของกันต่อดีกว่าสำหรับลิปสติก ไม่เอาวันนี้เราจะมาด้วยเพลงอกหัก แต่งงานได้แล้วจะได้มีคนช่วยขายไม่เป็นไรค่ะขายคนเดียวได้
นะ ย้อนแย้งชิบเป่งเลย
อกหักปะ แต่ปฏิเสธความรักแต่อกหักงงไหมเธอฉันเป็นคนงง ไม่ว่างเห็นปะ บ้าแป๊บๆก็จะ วันที่14 กุมภาพันธ์นะเธอ ปีนี้ก็แฟนคลับให้ดอกไม้อีกละ
บอกดูแดอีกหน่อย
เมื่อไหร่ จะอุ้ยละ
แดอีกคือ
เนี่ยนี่ทายกี่สีเนี่ยที่แบบ
จะเป็นเสียงเพลงที่พูดแทนหัวใจ
14ไปกับแม่นุ้ยค่ะวาเลนไทน์ไม่ว่างค่ะวาเลนไทน์ไปกับแม่ค่ะไปกับพี่ชายไปกับเพื่อนกับฝูง ไม่ว่างหรอกนะ ไม่ง้อหรอกนะดอกไม้ก็มีแฟนคลับซื้อให้แล้ว ไม่แคร์หรอกนะ ตังก็มีแล้วขายของทุกวันเท่านั้น
ว่าสำหรับฉัน